มันต้องอย่างนั้นสอนไปรู้เรื่องทำได้
รับงานได้ไหม
นะอย่าไปรับครับเดี๋ยวช่างกระจกไม่มีงานทำแต่จ้างก็ไม่ค่อยมานะงานซ่อมเนี่ยช่างอ่ะ <laughs> อันนี้บอกกันตรงๆ
ตอนแรกรั่วลงมาย้อยเลยเป็นรอยคราบน้ำลงมาเลยเตรียมซิลิโคนมา
เนี่ยใช้ไม่ได้พอปูนเป็นฝุ่นแต่มันก็จะลอดซิลิโคนแบบมีกรดข้อดีของมันคือการแห้งไวยิงแล้วเนื้อก็จะแข็งแต่ความยืดหยุ่นก็จะน้อยกว่าด้วยมันไม่เหมาะหรอกการที่ยิงระหว่างอลูมิเนียมกับปูนมันเหมาะกับกระจกต่อกระจกมากกว่า
อ๋อใช้ไม่ถูกประเภทอันนี้นับเป็นชั้น2แล้วกันคือชั้น4อ่ะมันไม่มีแบบอะไรมาบังมันก็จะโดนเยอะชั้น3ก็จะโดนรองอันนี้ก็โดนน้อยหน่อย
มันรั่วเห็นคราบน้ำแล้วเห็นไหม เราต้องการจะยิงกาวบล็อกเพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วซึมเนาะอันนี้เจ้าของบ้านอ่ะแกะไม่เป็นนะเพราะมันมีฟิกข้าง2บานเขาก็เลยยิงกาวเองไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีแกะกันเราก็แกะ
ตรงมุม
rivet ก่อนเลย เอาตัวที่เขาล็อกข้างบนล็อกข้างล่างอ่ะออกก่อน น้ำล้นรางคือกรณีที่มันมีฝนบวกแรงดันอากาศก็รั่วเข้ามาคือแรงดันลมมาแหละถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะนี่มีข้างบนอีกออก หัวสกรูเนี่ยมันเจาะเข้าไปน้ำซึมมันก็เข้าไปข้างล่างเนี่ยแล้วมันก็จะมาล้นเนี่ยตามคราบน้ำที่เราเห็น
แล้วตรงนี้อ่ะ
แล้วตรงนี้อีกเห็นไหมมันมีรอยฉีกขาดระหว่างเฟรมข้างกับเฟรมล่างเราก็ต้องยิงกันตรงนี้ด้วยขอผ้าคีริ้วอะไรเช็ด
ครับ
ตัวนี้เป็นซิลิโคนไร้กรดนะ 100% ซิลิโคนคลาย พอ แค่นี้ไม่ต้องยิงวนรอบก็ได้ยิงแค่นี้สวยเลยพอ พอกอีกหน่อยแล้วก็โป๊หัวมันไปเลยแค่นี้แหละไม่เข้าแล้ว
และอันนี้มันใช้เวลานานไหมกว่าจะแห้งชั่วโมง
2 ชั่วโมงแล้วกันถ้าฝุ่นมันเกาะเนี่ยซิลิโคนอยู่ได้ไม่ดีแล้ว
ช่างเขามาติดตั้งใหม่ๆไอ้ร่องพวกเนี้ยมันมีอยู่แล้วไหม
มีแต่ใครจะยืนเฝ้าเพราะฉะนั้นโฟร์แมนหรือหัวหน้าช่างอ่ะสำคัญเลยตอนติดตั้งเราเป็นเจ้าของบ้านเราไม่มานั่งเฝ้าดูทุกชุดหรอกใส่สกรูก่อน
แต่
เอานิ้วป้ายยายิงพอดไป ตามร่องแค่นี้แหละกันน้ำ เจ้าของบ้านเจ้าของตึกนี่ลีลามากเลยก็จะทำแต่ละชุดเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เฮ้ยแต่ผมมี how to อย่างนี้แล้วเนี่ยผมทำเองได้ อีก7ชุดที่เหลือได้
สอนชุดเดียวนะ
<laughs> แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งทิ้งกันไป
เป็นไงสอนปุ๊บทำได้ปั๊บข้างในเนี่ยปล่อยมันเละๆเลยค่อยมาทำให้สวยข้างนอกเพราะเดี๋ยวข้างในบานฟิกมันจะเข้ามาบังอยู่แล้ว
เราเน้นคุณภาพ
ใช่เราเน้นให้มันอยู่กันน้ำรั่วไว้ก่อนสอนฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งลองทำเอง
ครับ จัดไป
กดงี้ คือตอนนี้เวลาลมพัดมาเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงแล้ว
ครับ
ถ้าจะให้ดีนะไปเอาสักหลาดมาเปลี่ยน
รีเวทเนี่ยพอเวลาเรารื้อออกมาแล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเบอร์ไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกแต่ซื้อมาด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ของดีของช่างใช้อ่ะ อ้าวบานนี้เกิดปัญหาแล้วเป็นไง ล้อตกรางจะเอื้อมก็เอื้อมไม่ได้บานแบ่งสีปัญหาเลยเหล็กดัดยางดูดเราก็ไม่ได้เอามาด้วยความที่เรามีเครื่องมือจำกัดเราก็รื้อฟิกก่อนอย่างที่สอนเมื่อกี้เอาลุย อันเนี้ยลื่นแล้ว นี่บานฟิกเอาเข้าแล้วก็ยึด ขึ้นมาที่ชั้น3เลยนะถือว่าเป็นตัวท็อปและที่น้ำรั่วมากที่สุด
ชั้น4
เข้าเต็มๆมันรั่วปูนอย่างนี้ด้วยนะ ชุดบานเลื่อนอย่างเงี้ยมันเกิดอันตรายแล้วนะสมมุติเรามีเด็กวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างต่อให้เป็นผู้ใหญ่เลยถ้าบานร่วงลงไปน้ำหนักขนาดนี้อยู่ชั้น4ขนาดนี้ร่วงลงไปเรียบร้อย
คือมันต้องมีตัวกันตกอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่มันต้องมีฉากกันตก
อย่างนี้ติดเพิ่มได้ไหม
ติดได้เพื่อ safety ความปลอดภัยให้ลูกค้าบานกระทุ้งเนี่ยรั่วบ่อยมากชุดตลาดนะแต่มันมีวิธีแก้เราซื้อคิ้วบังฝนมาติดหัวบานของตัวข้างบนเนี่ยขนาดปิดเนี่ยเสียงยังรอดเลยเห็นไหม
ไอคิ้ววังฝนเนี่ยมันติดที่ตัวบานหรือติดที่ตัวเฟรม
ติดที่ตัวเฟรมตรงกลางเนี่ยเขาเรียกตัวกรอบนอกจะเป็นเหมือนหมวกแก๊ปอันนี้เป็นบานใช่ปะหมวกแก๊ปมันก็จะบังให้ฝนมาจากข้างบนมันก็กันได้แล้ว
เพราะว่าคือพอเวลาเรากันอะเรากันเฉพาะตอนที่กระจกมันปิดแล้วฝนมันจะสาด
ใช่
เข้าร่องนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าติดปุ๊บเปิดหน้าต่างมันกันไม่ได้นะพอเปิดหน้าต่าง อันนี้เห็นไหมเกินต้านแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวัสดุจากตัวซิลิโคนเราไม่รู้หรอกซิลิโคนอะไรที่เอามายาวไว้น่าจะเป็นแบบมีกรดใช่ไหมที่โชว์เดี๋ยวเราลื้อออกทั้งหมดเลยแล้วยิงตัว
ใช่
MS เข้าไปแทน
โอเค
ตัวซิลิโคนมีกรดใช่ไหมที่เรายิงไปเห็นไหมครับ
มันทาสีไม่ติด
ใช่ทาสีไม่ติดแต่ถ้าใช้ MS ความยืดหยุ่นสูงกว่าด้วยแล้วก็ทาสีติดด้วย ล้นๆเลยครับ
ยั่วๆเลยจ้ะ เพราะว่าอันนี้เรา ยิงล้นๆอย่างนี้เพราะว่าเราได้สปอนเซอร์มาด้วยนะฮะ
มันต้องอย่างนั้นสอนไปรู้เรื่องทำได้เราเป็นผู้ชายต้องมีความเป็นพ่อบ้าน
รับงานได้ไหม
นะอย่าไปรับครับเดี๋ยวช่างกระจกไม่มีงานทำแต่จ้างก็ไม่ค่อยมานะงานซ่อมเนี่ยช่าง <laughs> อันนี้บอกกันตรงๆ ดูดเข้า
ใช้ดีนะ
เดี๋ยวปักตะกร้าให้
ตัวมันแพงไหม
ประมาณ200นิดๆอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่คุ้มค่าที่สุด
คือมันจะเจอปัญหาเวลาบานรุ่นเก่าเพราะว่าบานรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสกรูเวลาอย่างผมมา renovate บ้านอย่างเงี้ยผมจะเจอบานรุ่นเก่าๆที่มันยังเป็น rivet อยู่ ก็ยังต้องใช้
ก่อนจะยิงกาวข้างล่างต้องล็อกให้เรียบร้อย ล็อกได้ไหมไม่ได้ตั้งบานให้ล็อกได้ก่อน
มันบางทีมันไม่สนิท
ได้แล้วใช่ไหมสำหรับตัวกาวนะที่จะเอาไว้ยิงระหว่างอลูมิเนียมกับปูนของงานนี้นะที่น้ำมันรั่วซึมเข้าภายในบ้านเนี่ยผมก็จะใช้ตัว MS Mastico นะครับที่ผมเลือกใช้อันนี้เพราะว่ามันคุ้มค่ามากเลยมันจะได้ปริมาณกาวที่เยอะกว่าแบบหลอดพลาสติกปกติในราคาที่ถูกด้วยนะเราลองซื้อเนี่ย1หลอดเนี่ยประมาณ100ปลายๆไม่เกิน200กับเราซื้อในห้างเนี่ยได้เพียงหลอดที่มันเป็นโครงพลาสติกนะหลอดหนึ่ง ในเกรดเดียวกันนะจะ200 อัพนะลองไปเลือกใช้ดูนะครับคุ้มค่าแต่ไส้ในดีเหมือนกัน
ผมไหม
เดี๋ยวจะยิงให้ดูแล้วก็ไปหาซื้อยิงเอาเองนะทั้งตึกยิงไปเลยแบบไม่ต้องกลัวแล้วมันดีกว่าเดฟแน่นอนแหละเรื่องคุณภาพในการป้องกันน้ำนะคือมันไม่ได้แห้งไวเลยทันทีเราจะยิงลากยาวๆอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาเก็บงานทีหลังก็ได้ให้มันเต็มเข้าไว้
อันนี้ไม่ค่อยเยอะ อืม อืม
จะใช้สไลด์ผสมน้ำหรือน้ำผสมสไลด์ก็ได้นะ
แล้วมันต่างกันตรงไหน
ถ้าเราใส่สไลด์ก่อนน้ำจังหวะเรากรอกน้ำฟองมันจะเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราใส่น้ำก่อนแล้วหยอดสไลด์ฟองจะน้อยกว่า นะแล้วเราลูดได้เลย จะค่อยๆทำก็ได้หรือจะลูดยาวๆทีเดียวก็ได้ เดี๋ยวให้ช่างสีเก็บอีกทีอันนี้เป็นปูนแตกนะ
อืม
พอเราเอาสไลด์ฉีดนะที่นิ้วแล้วก็ลูดเนี่ยมันก็จะมันวาวแบบ ช่างสีนี่ชอบใจเลยแล้วเนี่ย นะสวยกริบ
ช่างสียกนิ้วให้
ยกอะไรครับนิ้วอะไรครับ
<laughs> นิ้วโป้ง
เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนสักหลาดแล้วจะดีขึ้น
อันนี้ไม่ได้เลยปล่อยผ่านไม่ได้
สักหลาดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันทำไมสึกไวจริงมันมีหลายเกรดนะตั้งแต่แบบ100
อืม
เมตรเนี่ยม้วนละ100 กว่าบาทก็มีจนถึง100 เมตรเนี่ยม้วนละหลักพันก็มี
อ
เพืราะฉะนั้นไอ้เรื่อง
ม
material วัสดุเนี่ยมีผลเลยแหละกับความไฮโซของบ้าน
ใช่เออคือมันจะทำแบบขอไปทีไม่ได้นะทำทั้งทีก็ต้องคุณภาพหน่อย
แล้วเราจะรู้ได้ไงเราเป็นคนซื้อตึก
อ้าวเราขายได้อันเนี้ย
เพราะฉะนั้นเรามีความรู้ช่างเราเปลี่ยนเองจบกว่าตึกถือว่าซื้อทำเล
ใช่ ใช่ จบแน่นอน ใช่
แต่เรื่องเราอยู่ดีไม่ดีอยู่ที่ฝีมือเราละเปลี่ยนเองได้ วันนี้เรียนเป็นไงบ้างคิดว่าจะทำเองได้ไหมเจ้าของตึก
ก็ ทำได้เพราะว่าถ้ามันรู้วิธีการถอดประกอบอลูมิเนียมแล้วก็รู้สาเหตุของว่าน้ำมันรั่วมาจากตรงไหนเนี่ยทำเองอะทำง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเลือกใช้วัสดุที่ มันถูกอ่ะ
เฮ้ย
มันถูกหมายความว่า
มันถูกหมายความว่าราคาถูก
มันถูกหมายความว่า ถูกต้องกับผิวเพราะว่าอย่างรอยต่ออลูมิเนียมเนี่ยเราไปใช้ MS มันก็ไม่เหมาะใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นรอยต่ออลูมิเนียมกับคอนกรีตเนี่ยอันเนี้ยควรจะใช้ MS ใช่เพราะว่า
แล้วต้องทาสีทับ ทาสีทับได้ด้วย
ใช่เพราะว่ามันทาสีทับได้
เอาเป็นว่าถ้าเรามีตังก็ซื้อไปตึกใหม่
ใช่
แต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องงานช่างแล้วซื้อตึกเก่าแล้วก็
อ่า
renovate ซ่อมเองได้นิดหน่อยคุ้มกว่าเยอะไหม
อาจจะไม่เหมือนเดิม100% เพราะว่า
แล้ว save ตังค์ลงเยอะไหมในทำเลเดียวกัน
ใช่ใช่ ใช่50-60%
อันนี้คืออะไรราคาที่จ่ายจากเต็มร้อย
ราคา ใช่ใช่ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ต้องการจะหา
ตึกมือสองในทำเลดีๆ
อาคารมือสองหรือตึกมือสองนะครับ
ถ้ามีทักษะช่างจะทำให้ดีเลย
ใช่ สุดยอดเลย
อยู่ได้ในราคาประหยัด
อยู่ได้ ใช่ครับ